สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำมาพบกับช่วง Unbox แนะนำผลิตภัณฑ์ DSP Amplify จาก ZAPCO ในชื่อรุ่นว่า ST68X DSP 3 ต้องบอกว่า ST68X DSP 3 นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ DSP Amplify รุ่นใหม่ล่าสุดจาก ZAPCO ในอนุกรม STX ซึ่งจัดว่าถ้าเรียกชื่อเต็มๆของชื่ออนุกรมก็คือ Studio Series ความโดดเด่นของตัว STX DSP หรือว่า ST68X รุ่นนี้นั้นมีความโดดเด่นก็คือตัวเครื่องที่เล็กกระทัดรัดนะเหมาะอย่างยิ่งกับการติดตั้งใช้งานแบบซ่อนอยู่ใต้เบาะจะเห็นว่ามีขนาดกระทัดรัดอย่างที่เห็น โดยที่มีฟังก์ชันการทำงานนี่ไม่น้อยหน้า DSP Amplify ในระดับราคาที่ต่ำกว่า 20,000 บาทลงมาเนี่ยต้องบอกว่า ZAPCO ST68X DSP 3 นั้นมีความโดดเด่นอย่างยิ่ง โดดเด่นยังไง โดดเด่นตั้งแต่ระบบการเชื่อมต่อขาเข้า ถ้าดูจากในภาพจะเห็นว่าระบบเชื่อมต่อขาเข้ามีทั้ง Line In รองรับได้ถึง 6 Channel แล้วก็จะมีขั้วต่อที่เป็น High Input อยู่ทางด้านหลัง รองรับภาคขยายจาก front OEM ติดรถยนต์สามารถที่จะต่อ High Input เข้ากับตัวเครื่องได้เลย ส่วนโครงสร้างในการถอดรหัสสัญญาณนั้นใช้ DSP Analog Device ADU 1450 เป็นเทคโนโลยีระบบ 32 บิต สามารถที่จะถอดสัญญาณ Line Out ได้ถึง 8 Channel ด้วยกันนะนั่นคือความโดดเด่น นอกจากนั้นแล้วภายในตัวเครื่องเองก็มีภาคขยายอยู่ในตัวเครื่อง เป็นภาคขยาย Class AB ใช้ชิป IC คุณภาพสูงให้กำลังขับถึง 25 วัตต์ RMS คูณ 4 วันนั้นกำลังวัตต์นั้นเต็มเปี่ยมนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของความสามารถในการทำงานนะฮะระบบ Input นั้นสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อเข้ากับตัวซอฟต์แวร์ผ่านช่องต่อ USB เพื่อทำการควบคุมสั่งการปรับเรื่องของ Time Alignment ปรับเรื่องของตัว Parametric Equalizer นะแต่ละ Channel ทั้ง 8 Channel นั้นมี Equalizer 15 ย่านความถี่แยกปรับอิสระ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องของการปรับเกณฑ์ทางด้านขาเข้านะสามารถที่จะปรับได้โดยมี LED คอยบอกสถานะการทำ Level Matching ว่ามีสถานะที่เหมาะสมหรือ Over Gain หรืออะไรต่างๆนะช่วยในเรื่องอำนวยความสะดวกในการปรับตั้งค่าการทำงาน และที่เห็นเป็นโมดูลยื่นออกมานี่คือ Bluetooth Streaming นะครับเพื่อที่จะรองรับการใช้งานเล่นพวกไฟล์เพลงที่เป็น Streaming หรือ aptX ต่างๆนะสามารถที่จะดำเนินการผ่านในขั้นตอนนี้ได้เลย เรียกว่าครบเครื่องพอสมควร เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าในด้านของทางด้าน Output เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ในด้าน Output นะครับ Output ของตัวเครื่องนั้นก็คืออย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่ามีทั้งหมด 8 Output นั่นหมายถึงว่าตัว ST68X DSP3 หรือ DSP3 รุ่นนี้นอกจากที่จะทำหน้าที่เป็น DSP Amplifier แบบ Standalone ก็คือว่าท่านสามารถที่จะต่อใช้งานโดยใช้ภาคขยายในตัว 4 Channel เนี่ยขับเพื่อที่จะรับฟังความบันเทิงได้แล้ว ท่านยังสามารถที่จะต่อขยายระบบในอนาคตกรณีมีงบประมาณเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะอัปเกรดขึ้นมาก็มีออกมาให้ถึง 8 Output นั่นหมายถึงว่า 8 Channel เนี่ยท่านสามารถที่จะต่อเล่นเป็นระบบ Active นะฮะ Active 8 Channel ได้อย่างสบายๆ และอย่างที่เรียนแต่ตอนต้นว่านี่คือสถานะทางด้าน Input ที่รองรับ High Power นั่นหมายถึงว่า DSP Amplifier รุ่นนี้ตอบโจทย์ในการนำไปอัปเกรดระบบเสียง OEM ได้เลย ก็คือเอา High Power เนี่ยต่อตรงเข้านี่นะครับแล้วก็ตั้งค่าการทำงานโดยใช้วงจร DSP ภายในตัวเนี่ยมาจัดการเรื่องของการปล่อยความถี่ปล่อยสัญญาณออกแต่ละ Channel เป็นความลงตัวที่น่าทึ่งมากนะสนนราคาปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ถือว่าโอ้คุ้มค่าคุ้มงบประมาณเลยทีเดียว สนใจนะฮะติดต่อผู้แทนฝ่ายขายของทาง ZAPCO บริษัท APEC Group Thailand จำกัดได้เลย